เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยนะเขาไม่ได้ย่อท้อกับอ่าอย่าลืมนะคนอ่านหนังสือไม่ออกมันมันรู้ธรรมไม่ได้ยังไง
อืม
ฮะ กูว่าคนอ่านหนังสือไม่ได้นั่นแหละมันจะรู้ว่าบรรลุธรรมง่ายกว่าพวกนี้ ฮะ จำไว้ หลวงตาก็งงเหมือนกันนะไอ้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยปริยัติในยะของความหมายสมัยพุทธกาลคืออะไรอ่ะ ไม่มีพระไตรปิฎกอ่ะ ฮะ เข้าใจไหม มันคนละสถานที่คนละประเทศคนละเวลากัน ถ้าพูดถึงพระไตรปิฎกเนี่ยเอาพระไตรปิฎกมันมีที่ไหนล่ะ ฮะ จริงไหมล่ะ สมัยพุทธกาลเนี่ยสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยไม่มีพระไตรปิฎกนะจะบอกง่าย
อืม
แล้วจะมีปริยัติยังไงปริยัติหมายความว่าอะไร ฮะ แค่ไปฟังธรรมก็ลงมือปฏิบัติไงนั่นแหละคือปริยัติคือฟัง แต่ปริยัติสมัยนี้คือไปเรียนปริยัติไปสอบเอาจริงไหมมันคนละเรื่องคนละเวลาคนละสถานที่กัน เราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ฮะเหมือนคนบอกว่าพระสารีบุตรยังบรรลุธรรมอย่างนั้นมึงเป็นพระสารีบุตรหรือไง มึงเอาตัวไปเทียบท่านได้ไง ฮะมึงก็เป็นมึงสิ จริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
นะคนที่ชาญฉลาดคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนนั้นมาลงมือปฏิบัตินั่นเนี่ยเรียกว่าปฏิปริยัติ
อืม
นะ เห็นไหม
ครับผมก็ ชี้ประเด็นที่ว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธนะหลวงตาตรงนี้งงไปหมดละไม่รู้จะ เชื่อตรงไหนหรือจะฟังตรงไหนนะหลวงตา
มันไม่ต้องเชื่อตรงไหนหรอกมันมีหลายนิกายมากจะมาเถียงอะไร <coughs> ฮะ ทั้งมหายานทั้งวัชรยานเยอะแยะมากมาย
อืม
ฮะ เข้าใจไหม
ใช่ครับ
อันนั้นมันเป็นความเชื่อ มันเป็นนิกาย จริงไหมล่ะ
อืม
มันก็เลยขัดแย้งกันที่ ธรรมะจริงๆมันไม่ขัดแย้งหรอก นะ หลวงตาก็เห็นแต่มีคนคนมีความรู้ล่ะเถียงกันล่ะแต่ผู้รู้เถียงกันอย่างเงี้ยมึงคิดว่าเป็นผู้รู้ไหมล่ะ
อืม
ผู้รู้จริงๆเขาไม่เถียงกันหรอก